สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่ที่หวยลาวนะครับวันที่สอง เมษายน ห้าสูตรด้วยกันนะครับ เด่นบนล่างสองตัวบนล่าง สามตัวโต๊ด เด่นบนกับเด่นล่าง งวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับสามสิบเอ็ดมีนาคมบนออกหกสี่เจ็ดล่างหกหก ก็มีเบิ้ลเข้ามาล่างนะครับ สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้ามาก็จะมี เด่นบนนะครับเข้าเลขเจ็ด เด่นบนล่างเข้าเลขหกกับเลขเจ็ด เลขเด่นของงวดก่อนนะครับ เด่นบนเข้าเลขเจ็ดนะครับตัวเน้นนะครับสายวิ่งสายลูด เด่นบนล่างก็เลขเจ็ดนะครับเข้าหลักหน่วยบน ก็จะได้วิ่งลูดบนกันอยู่นะครับสำหรับงวดนี้ เด่นบนล่างก็เข้ามาอีกหนึ่งเลขนะครับคือเลขหก เลขหกมาด้วยกันสามหลักนะครับก็จะมีหลักร้อย สิบล่างหลักก็หน่วยล่าง ก็ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนก็มาเจาะกันใหม่นะครับในงวดนี้ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ เริ่มกันที่เด่นบนนะครับ เด่นบนก็ใช้สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน สูตรนี้เข้ามาแล้วสองงวดด้วยกันนะครับ งวดล่าสุดนะครับก็ เข้ามาเป็นหลักหน่วยบนนะครับเลขเจ็ด เด่นบนสองเมษายน ได้เลขหนึ่งเลขสามเลขเก้า ต่อไปเด่นล่างนะครับ เด่นล่างสูตรใหม่ เข้ามาด้วยกันแปดงวดนะครับสูตรนี้จากสถิติย้อนหลัง เด่นล่างได้เลขศูนย์เลขแปดเลขเก้า เด่นบนล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับเข้ามาหนึ่งงวดที่ผ่านมา งวดล่าสุดก็เข้ามาสองเลขเข้ามาสี่หลักด้วยกันนะครับ ก็จะมีเลขเจ็ดกับเลขหกนะครับ เด่นบนล่างได้เลขหนึ่งเลขเก้าเลขศูนย์ สรุปเลขเด่นนะครับ เด่นบนได้หนึ่ง สาม เก้าใช้เลขหนึ่งนะครับจัดชุดวัดใจสองตัวบน เด่นล่างศูนย์ แปด เก้าใช้เลขเก้าจัดชุดวัดใจของสองตัวล่าง เด่นบนล่างหนึ่ง เก้า ศูนย์ เด่นรวมบนล่างเป็นสูตรใหม่นะครับ เข้ามาด้วยกันสามงวดนะครับสูตรนี้ นำทั้งหกเลขนะมาวินกันเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ชุดวัดใจนะครับก็จะมีหนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า กันเบิ้ลนะครับจะเป็นหนึ่ง หนึ่ง สาม สาม เก้า เก้า ต่อที่สองตัวล่างนะ ชุดวัดใจสองตัวล่างนะครับก็จะมีหนึ่ง เก้า สาม เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า กันเบิ้ลจะเป็นศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เด่นสามตัวบน สูตรใหม่นะครับ เข้ามาด้วยกันสองงวดนะครับสูตรนี้จากสถิติย้อนหลัง สิบบนบวกหน่วยบน บวกศูนย์บวกห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง หนึ่งหกเจ็ดแปดเก้า นำทั้งห้าเลขมาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาง ได้สามตัวโต๊ดทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกแปดหนึ่งหกเก้า หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งแปดเก้า หกเจ็ดแปดหกเจ็ดเก้าหกแปดเก้าแล้วก็เจ็ดแปดเก้า สิบชุดนะครับสำหรับสามตัวโต๊ด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับหวยลาวพัฒนานะครับสองเมษายน ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมีสองแนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมีสองฮานอยนะครับตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับแล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ